สองเราสาวหนุ่ม เกาะกุมแขนเกี่ยว นิดเดียวก็สุขหรือไทย โอละหนอเจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครๆว่ารักเราได้ สู่ สวรรค์ อยากเกิดมาจนเธอคนอย่างเรา รักเขาจนเก้อเลยกลับมาเจอแต่ความช้ำใจ พรุ่งนี้รักจางห่างเหินเพราะเงินก้อนใหญ่หมดกำลังใจเพราะพาย เศรษฐี ขอหนุนตักนาง จนสางอรุณโนไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า ไรเงาไม่เห็นเจ้ามา ข้านี้ มีเพียงน้ำตา รินหลั่งลารากไม้ใส่เงา ขอหนุนตักนาง จนสางอรุณโนไทย ยอมแม้ สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า ไรเงาไม่เห็นเจ้ามา ข้านี้ มีเพียงน้ำตา รินหลั่งลารากไม้ใส่เงา เมื่อมองฟ้าคืนนี้ แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญมนมาง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่ใจฉันเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมมนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืนยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา สิ้นชาติขาดกัน ตั้งแต่วันนี้เถิดนา นางหญิงใสสามชั่วช้า แม่นางโมราคา ผัว ไม่เคยนึกอิ่ม ชอบชิมรสกามเมามัว จนลืมทิ้งลูกทิ้งผัว น้ำใจแสนชั่วผัวเดียวไม่ พอ ถามว่าฝนเอ๋ย ทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตาตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพานางน้องมา ให้ข้าเถิดนา พระใส มีน้ำตา ข้ารังรินจากใจ ขอลังไว้ล้างเท้า เทวดา